จากที่มีคนถามมาเนาะว่าเทคนิคการจำรากศัพท์ภาษาจีนของเราอ่ะคือมันมีหนังสือหรือเปล่า บอกเลยว่ามันไม่มีจะมีเป็นพวกเว็บไซต์มากกว่าอะไรเงี้ยมีเว็บไซต์ไหนบ้างแล้วค้นยังไงได้บ้าง งั้นก็ไปดูกันเลย
ซึ่งเว็บของคนไทยตอนนี้ก็จะมีเว็บ Pasajeen กับเว็บ OpenDurian ที่รวมรากศัพท์เอาไว้เบื้องต้นเหมาะสำหรับการเริ่มจำรากศัพท์ แต่ถ้าเป็นเว็บฝรั่งก็แนะนำ SilkStory เลยเพราะว่ารวบรวมรากศัพท์ไว้กว่าพันตัว ซึ่งเราสนใจรากศัพท์ตัวไหนก็ลองเลื่อนไปกดดู พอกดเข้ามาปั๊บมันก็จะมีคำอธิบาย แล้วก็มีคลิปแนะนำที่มาที่ไปโดยละเอียดด้วยว่าแต่ก่อนเป็นยังไงทำไมถึงได้ความหมายแบบนี้ ซึ่งอีกเว็บที่แนะนำและดีมากๆก็คือ Wikitionary เราก็สามารถพิมพ์คำศัพท์ไปได้เลย แล้วก็กด look up หรือว่าค้นหาได้เลย พอพิมพ์ปั๊บมันก็จะขึ้นมาให้ แล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่า Chinese แล้วก็ลงมาที่อ่าที่มา มันก็จะมีบอกว่า เออ เป็นตัวหนีกับตัวจืนะ แล้วมันก็มีที่มาว่า อ๋อ เพราะว่ามีผู้หญิงกับเด็กหรือว่าถ้าเกิดผู้หญิงมีลูกก็จะดี หรือแปลว่าดีนั่นเอง หรือว่า search ง่ายๆก็ได้ ก็พิมพ์ตัวจีนกับคำว่า radical ไป แล้วก็จะเจอ สอง เว็บที่น่าสนใจก็จะมี Purple Culture ซึ่งพอเข้ามาปั๊บก็จะมีแยกรากศัพท์ให้เลยเป็นตัวหนีกับตัวชินเนาะ แล้วก็จะมีอธิบายด้วยว่า อ๋อ เพราะว่าเราพูดคำว่าหนีด้วยการใช้ใจของเราพูด มันก็เลยแปลว่าคุณหรือท่านนั่นเอง อีกเว็บคือ Written Chinese Dictionary ซึ่งเรายกตัวอย่างคำว่าชินเนาะ มีรากศัพท์ยืน ไม้ แล้วก็ขวาน เหมือนกันที่เราไปยืนบนต้นไม้ เราใช้ขวานสับ ต้นไม้ก็จะแตกหน่อใหม่ออกมาเลยแปลว่าสดหรือใหม่นั่นเอง แล้วก็จะมีอีก สองสามแหล่งที่น่าสนใจ เช่น Hanzibox Chineasy Radical Mandarin แล้วก็ A B C of Chinese ซึ่งเราจะแปะลิงก์ทั้งหมดไว้ใต้คอมเมนต์ไปดูกันได้